สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวหน้าลาวได้ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้น มื้อนี้สิมาซาวน้ำปลาแดก ซาวน้ำปลาแดกซื่อๆ นี่ล่ะ เพราะว่ามักแนวนี้ ต้มน้ำปลาแดกซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้อง ใส่กระชาย ใส่บักพริก ตามที่จริงสาวหน้าลาวมักแนวนี้เด้ มักแนวจั่งซี้ บ่มักแบบว่าอันตอนหลายๆ หั้นนะ ชอบแนวนี้ มากินนำกัน ข้าวปุ้นนี่ ของเรณูนคร เส้นน้อยเหนียวนุ่ม สาวหน้าลาวสั่งมาจากแอปต่อต่อ ขนมจีนอบแห้งของเรณูนครพี่น้อง ของเรณูนครแบบแซ่บ 10 ห่อ 199 บาท โอ้ย บ่แม่น <laughs> 99 หนึ่งใบแดงมีทอน แซ่บ ใส่พริกขาลงไป โรยลงไป อัน มักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าให้กัน มื้อนี้สาวหน้าลาวสิลุยแบบนี้ โอ้ เติมน้ำอีกเล็กน้อย พริกป่นด้วย อันเพิ่มความมีรสชาติ แต่ว่าสาวหน้าลาวใส่อันบักพริกหน่วยบักหลาย ขออนุญาตปากคำเด้อพี่น้องเด้อ สาวหน้าลาวสิใส่มือ ลักษณะนี้เอิ้นว่ามือหยุม อุ้ย พู้นน่ะพี่น้อง เส้นเขาแบบมาตรฐานแฮง เหนียว เหนียว สั่นใส่จักบาทก่อน ขออนุญาตกินมูมมาม มูมมามก่อน กินข้าวปุ้นมันสิเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้อง ผักสาวหน้าลาวมีหลายอย่าง เป็นคือกันบ่ เฒ่ามา เป็นบ้ามักกินกระชาย เฒ่ามาแล้วมักไปทั่ว ถาดนี้กินผู้เดียว ว่าสิลวกบ่ลวกดอก กินสดก็แซ่บคือกัน มะระ เก็บอยู่ข้างฮั้ว เส้นข้าวเหนียวนุ่มคักพี่น้อง ซดน้ำ ซดน้ำต้องอยู่แก่เนี่ย พริกหน่อย เผ็ดดีคัก ผักขากะเซอหนึ่ง สาวหน้าลาวต้มหกห่อ หกห่อคักๆ พี่น้อง คิดว่าสิได้โลหนึ่งพู้นล่ะ เก็บสดๆ จากสวน เส้นน้อยครับพี่น้อง พี่น้อง ใบมะกรูด บางคนก็บ่กินสดเด้อพี่น้องเด้อ ผักขา สาวหน้าลาวมัก กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ บ่มีการตัดเส้น ยาวๆ เลย ขนมจีนเรณูนคร 50 กรัม ส่ำนี่ แซ่บ โอ้ แซ่บ ดูดนิ้วเลียมือ แบบ